เขาทำได้เราก็ต้องทำได้คำคำนี้ยังใช้ได้จริงเสมอนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ลพบุรีนะครับ การสอนขับรถเกียร์ธรรมดาเนี่ยสำหรับครูฝึกเนี่ยเกียร์ธรรมดารถเก๋งเนี่ยเป็นอะไรที่หัดยากนะครับ
ได้สอนก่อน
เพราะการออกตัวนะครับ ยิ่งออกตัวติดเนินเนี่ยจะยากกว่ากระบะอีกนะครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาสอนพี่เขาเน้น
เราก่อนเกียร์ข้างหน้า
เรื่องการอาออกตัวนะครับ เปลี่ยนเกียร์ลดเกียร์เพิ่มเกียร์ขับรถในเมืองเส้นทางที่ต้องไปนะครับ
กลางเลย
แล้วก็ ฝึกเส้นทางข้างนอกนะครับ ฝึกขึ้นเขาออกตัวบนทางลาดชันและขาดไม่ได้เลย ฝึกถอยเข้าจอดที่บ้าน โอ้โห ผมมาถึงบ้านพี่เขาเนี่ย ช่องเข้าขนาดรถผมขับเข้ามายังรู้สึกว่าโอ้แคบเลย เราจะสอนเหลี่ยมไหนให้วะ จะถอยเดินหน้าจะให้ทำยังไง หลังจากฝึกข้างนอกมาพี่เขาก็มีสมาธินะครับ ก็สามารถปล่อยขับคนเดียวได้นะครับ ก็สามารถเอาหน้าเข้าได้ เอาหลังเข้าได้ ผมฝึกให้หมดแล้ว ในกล้องอาจจะดูกว้างนะครับ แต่ สถานที่จริงแคบมากตรงนี้นะครับ ผมก็เลยฝึก ให้เอาแบบว่าถอยเข้าเพื่อจะได้ออกง่ายๆ หรือจะเดินหน้าเข้าออกยังไงฝึกหมดเลยนะครับ ใครคิดอยากจะขับรถอีกรอบทักมานะครับ ผมไปสอนถึงบ้านสร้างความมั่นใจนะครับ ลองอีกสักตั้งหนึ่งนะครับ
เราจะตรงไปเฉย
เขาทำได้เราต้องทำได้คำนี้ยังใช้ได้จริงเสมอ เดี๋ยวเจอกันครับ